สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิก ท่านผู้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ มาวิจารณ์ดวงชะตาชีวิต ให้ท่านสมาชิก ท่านผู้ชมที่เกิดในราศีกุมนะครับ ราศีกุมหรือราศีเดือนกุมภาพันธ์ ว่าดวงชะตาชีวิตของท่านในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นเช่นไรจะดำเนินชีวิตประกอบอาชีพหน้าที่การงานอะไรจะเจริญรุ่งเรืองหรือว่าดวงชะตาจะเป็นเช่นไร ผมก็มาวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางทัศนะ ทางความคิดแก่สมาชิกท่านผู้ชม จะได้รับรู้ข้อมูลดวงชะตาชีวิตในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ มาดูดวงดาว จรนะครับดาวที่โคจรอยู่ในตำแหน่งแต่ละราศีนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านที่เกิดในราศีกุมนะครับราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคม ดวงดาวที่โคจรสถิต อยู่ในราศีกุมก็มีดาวอังคารครับดาวอังคารสถิตอยู่นะครับ ดาวอังคารสถิตอยู่ในราศีกุมและก็มีดาวจันทร์นะครับในช่วงวันที่หนึ่งที่สองที่สามดาวจันทร์กับดาวอังคารเล็งกันอยู่นะครับ ดาวจันทร์กับดาวอังคารเล็งกันอยู่ในตำแหน่งของราศีกุมและราศีสิงห์นะครับ ส่วนดาวที่โคจรในสถิตราศีเมษกตนุกดุมพระสัจจะเป็นดาวสหัชชะนะครับเรือนเจ้าเรือนสหัชชะนะครับก็มีดาวโคจรอยู่ในเรือนราศีเมษเป็น จากราศีคือสหัชชะนะครับมีดาวอยู่ด้วยกันสี่ดวงก็คือดาวเก้าเลขเก้าคือดาวเกตดาวเรื่องมฤตยูดาวศูนย์นะครับ ดาวมฤตยูดาวพุธดาวเลขสี่ครับดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะครับเกาะกลุ่มอยู่นะครับเรือนต่อไปคือดาวราศีเมถุนครับตนุกดุมพระสัจจะพันธุปุตตะในราศีปุตตะบุตตะนะครับบุตตะคือลูกปุตธิดาลูกหลานนะครับมีดาวอยู่สองดวงคือดาวศุกร์และดาวราหูเลขหกและแปดนะครับดาวศุกร์ดาวราหูเกาะกลุ่มกันอยู่นะครับ ในเรือนต่อไปครับที่มีดวงดาวสถิตก็คือดาวราศีมังกรครับเป็นราศีดาววินาศนะครับดาววินาศคือความหายนะความเสื่อมทรามความเสื่อมโทรมลงไปนะครับคำว่าหายนะความว่าวินาศนะครับ ราศีมังกรมีดาวพฤหัสและดาวเสาร์นะครับพฤหัสและดาวเสาร์เกาะกลุ่มอยู่ในราศีวินาศ ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุม มาดู ดวงสถิตนะครับลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุมนะครับราศีกุม ราศีกุมเป็นเจ้าเรือนของดาวตนุตนุหมายถึงตัวตนตัวบุคคลของผู้ที่เกิดในราศีกุมนะครับดาวเจ้าเรือนราศีกุมก็มีดาวเสาร์และดาวราหูนะครับดาวเสาร์ตกเรือนวินาศดาวราหูตกเรือนปุตตะนะครับมีดาวสองดวงนะครับดาวสองดวงแต่ดาวอังคารเกาะกลุ่มอยู่นะครับเกาะกลุ่มอยู่ในช่วงนี้นะครับ ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพของตัวท่านเองนะครับช่วงนี้นะครับดาวอังคาร ดาวอังคารเกาะกุมลัคนาเกิดอยู่ในดาวอังคารเป็นดาวที่ ค่อนข้างที่จะเป็น ดาวที่จะคล้ายอุป คล้ายๆเป็นดวงช่วงจังหวะจะเหน็ดเหนื่อยกับชีวิตนะครับเหน็ดเหนื่อยในที่นี้ คำว่าเหน็ดเหนื่อยในที่ค่อนข้างที่จะเป็นใช้ ออกแรงออกกำลังมากนะครับนะจะประสบความสำเร็จในต่างๆได้ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าต่อชีวิตกับชีวิตของตนเองนะครับท่านที่เกิดในราศีกุม ราศีกุมช่วงเดือนพฤษภานะครับอาจจะด้วยสภาวะ ประกอบอาชีพการงาน หรือว่าเหน็ดเหนื่อยกับสุขภาพไม่ดีครับดาวเสาร์นี่เป็นดาวเสียครับดาวเสาร์ดาวอังคารเป็นดาวเสียอยู่ข้างหนึ่งนะครับเป็นดาวเสียดาวเสียที่นั้นสุขภาพพละกำลัง ค่อนข้างที่จะหมดเรี่ยวหมดแรงไปนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับดาวถดถอยลงไปในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าไม่ค่อยดีกับท่านสมาชิกที่เกิดในราศีกุมเท่าที่ควรนะครับคนที่เกิดในราศีกุมนะครับส่วนเรื่องการเงินการทองนะครับตนุ กระดุมพระ ราศีมีนเป็นกระดุมพระ ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือดาวพฤหัสตกเรือนวินาศนะครับคำว่าเรือนวินาศนะครับเนี่ย วินาศนี่คือความหายนะความเสื่อมโทรมนะครับความ สิ้นสลายไปการเงินการทองสภาพคล่องหลักทรัพย์หลักฐานการเงินการทองในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ไม่ไม่ดีเลยครับ อาจจะฝืดเคืองมาตั้งแต่เดือนเข้าเดือนมีนานะครับเข้าเดือนมีนาเมษาพฤษภา มิถุนาสามเดือนนะครับมีนาเมษาพฤษภามิถุนาสี่เดือนเลยนะครับท่านที่เกิดในราศีกุมนะครับท่านที่เกิดในราศีกุมตั้งแต่ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนกระดุมพระโคจรมาอยู่ในตำแหน่งของราศีมังกรช่วงประมาณกลางเดือนมีนาคมเป็นต้นมานะครับ กลางเดือนมีนาคมเป็นต้นมานี่ดาวดวงนี้โคจรสถิตเป็นราศีวินาศอยู่ในราศีวินาศนะครับ แล้วก็ดาวการเงินการทองในที่นี้คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ดาวการเงินการทอง เกาะกลุ่ม ราหูอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับก่อนนั้นท่านอาจจะยังไม่ติดขัดฝืดเคืองนะครับช่วง เดือนเมษาเป็นต้นมานะครับเข้าเดือนเมษาเป็นต้นมาพฤษภาจะหนักนะครับจะหนักคือในที่นี้ฝืดนะครับอ่าเข้าหลังสงกรานต์เป็นต้นมานี่ครับหลังสงกรานต์เป็นต้นมาเริ่มฝืดเคือง เรื่องหลักทรัพย์หลักฐานการเงินการทองช่วงนี้สภาพคล่องไม่ดีนะครับไม่ดีสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมอาจจะเป็นเพราะเกี่ยวกับประกอบอาชีพการงานไม่ได้ในช่วงนี้ในสภาวะช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า ส่งผลให้กับดวงชะตาชีวิตของท่านมีปัญหาสภาพคล่องการเงินการทองไม่สู้จะดีนะครับในสู้จะดีในช่วงนี้ครับความหวังความพึ่งพาอาศัยกับหน่วยงานต่างๆช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับเหน็ดเหนื่อยมากแข็งเป็นคน ค่อนข้างที่จะท้อแท้กับวงจรชีวิตในช่วงนี้ครับ ดาวอังคารนี่ดาวเหนื่อยนะครับดาวเหน็ดเหนื่อยให้ระวังไว้นะครับ ให้ระวังของมีคมนะครับของร้อนนะครับระวังของมีคมของร้อนนะครับอย่าไปคิดในทางที่ไม่ดีนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีกุมมีช่องทางหนทางที่จะผ่านพ้นไปได้นะครับทนอีกสักระยะหนึ่งดวงชะตาของท่านก็จะกลับคืนในสภาวะสภาพปกติเข้าเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปครับ กรกฎากลางเดือนเป็นต้นไปดาวพฤหัสนี่จะย้าย โคจรหนุนกลับมาครับและดาวเสาร์นี่ย้ายโคจรกลับมาท่านจะมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแกร่งดีเช่นเดิมนะครับฉะนั้นช่วงเดือนพฤษภาคมก็อดทนไปอีกสักนิดนะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมนะครับเรื่องการเงินการเงินสักทรัพย์ขุมทรัพย์ของท่านช่วงนี้เป็นเป็นวินาศครับบกพร่องนะครับหรือว่า ทรัพย์สมบัติในช่วงเดือน พฤษภาคมนี้เป็นขุมทรัพย์ที่สภาพคล่องไม่เต็มนะครับอ่าเรียกว่าขุด ขุดหลักทรัพย์หลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างใช้จนหมดนะครับในช่วงนี้มีอะไรจำก็ต้องจำนะครับมันก็เป็นลักษณะนี้ครับวงจรชีวิตในช่วง ดวงชะตาชีวิตมันอุปสรรคมันเกิดขึ้นนะครับไม่ใช่ว่ากับตัวของท่านที่เกิดในราศีกุมนะครับแต่ราศีอื่นก็ผล เป็นผลลักษณะเช่นเดียวกันนะครับอาจจะมากจะน้อยก็แตกต่างกันไปนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับราศีต่อไปครับตนุกรุมพระสัจจพันธุปุตตะอริปัตตนินะครับปัตตนิปัตตนิหมายถึงคู่หุ้นส่วน คู่สามีคู่ภรรยาการทำธุรกรรมธุรกิจอันใดก็ตามนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมเมื่อดวงชะตาเฝืดอยู่ การประกอบอาชีพการลงทุนใดก็ตามช่วงนี้มันจะติดขัดฝืดไปหมดนะครับฝืดไปหมดอ่าท่านจะ ราบรื่นอ่าเรียกว่าดวงชะตาชีวิตจะสดใสต่อเมื่อเข้ากลางเดือนกรกฎาคมไปแล้วนะครับถึงจะส่งผลในทางราบรื่นในทางที่ดีขึ้นนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีกุมนะครับ เรือนต่อไปครับปัตตนิมรณะสุภากรรมะหน้าที่การงานดาวการงานดาวอุตสาหะคือดาวอังคารดาวอังคารช่วงนี้ตกเรือน ทับลัคนาเกิดอยู่นะครับดาวกรรมะทับลัคนาเกิดอาจจะเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับหน้าที่การงานที่ทำอยู่มันหวังผลประโยชน์อะไรไม่ได้ในช่วงนี้ครับหวังผลประโยชน์อะไรไม่ได้ดาวโชคลาภก็เช่นเดียวกันครับ กัมมะลาภะลาภะคือราศีธนูดาวโชคลาภดาวเจ้าเรือนโชคลาภคือดาวพฤหัสกับดาวขุมทรัพย์เป็นดวงเดียวกันครับ พฤหัสเช่นเดียวครับดาวโชคลาภโชคลาภลาภลอยทั้งหลายก็ช่วงนี้นะครับดาวพฤหัสก็เสียครับเสียดาวโชคลาภฉะนั้นอับแสงมากครับเป็นดวงที่ช่วงอับแสงมากที่สุดนะครับนะสำหรับสภาวะความเป็นอยู่ของท่านที่เกิดในราศีกุมนะครับราศีกุมช่วงเดือนพฤษภาคมฉะนั้นช่วยก็ก็ ให้ท่านประคับประคองนะครับประคับประคองวงจรชีวิตวงจรครอบครัวของท่านไว้นะครับท่านจะผ่านพ้นมรสุมไปได้นะครับโชคลาภอะไรทั้งหลายช่วงนี้ฝืดขัดติดขัดไปหมดนะครับการเงินการทองสภาพคล่องทุกสิ่งทุกอย่างมีปัญหาไปหมดนะครับ หนทางที่จะแก้ไขได้ก็คือ save ตนเองนะครับทุกบางสิ่งบางอย่างสิ่งไหนที่ไม่จำเป็นที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยท่านก็ควร save ไว้นะครับให้มันรอดพ้นผ่านพ้นไปจนถึง เดือนกรกฎาคมนะครับมีเวลาอีกอยู่สองเดือนครับพฤษภานี่จะ พฤษภามิถุนาถือว่าหนักนะครับหนักกับการสภาวะการเงินการทองสภาพคล่องนะครับขุมทรัพย์เนี่ยมันมีขุมทรัพย์วินาศครับคำว่าขุมทรัพย์เป็นวินาศในที่นี้ เงินสภาพคล่องในครอบครัวในตัวท่านเองหน้าที่การงานของตัวท่านเองก็มีปัญหานะครับ ทำประกอบอาชีพการงานในก็ตามช่วงนี้มันติดขัดมันเฟื่อเลยครับถ้าท่าน ประกอบอาชีพการงานบางคนบางท่านเป็นนักธุรกิจนักฉับฉวยโอกาสไม่รู้ว่าทำงานรับจ็อบหรือว่างาน ประเภทนายหน้าขายสินเชื่ออะไรต่างๆทั้งหลายก็ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะดีครับแต่ว่าในช่วงนี้ติดขัดไปหมดเลยครับติดขัดไปหมดสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมนะครับก็ประคับประคองไว้นะครับ ประคับประคองไว้นะอาจจะผ่านพ้นมรสุมไปได้นะครับการเสี่ยงโชคเสี่ยงชะตาเสี่ยงดวง เสี่ยงดวงก็เสี่ยงโชค ก็ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงสลากกินแบ่งรัฐบาลออกก็การเสี่ยงโชคความหวังที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นก็ฝืดไปอีกครับก็ฝืดไปอีกนะจะมีเสี่ยงได้บ้างก็ ในงวดวันที่ยี่สิบหกครับดาวจันทร์โมโคจรมาทับลัคนาเกิดท่านอาจจะมีแสงสว่างแห่งชีวิตนะครับแสงสว่างเกิดขึ้นแห่งวงจรชีวิตของท่านในช่วงเดือน พฤษภาคมอาจจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่ากำลังของท่านไม่เพียงพอในการซื้อ ในการ แสวงหาโชคลาภหนักๆครับในวันที่สิบหกท่านก็ควรเสี่ยงไว้เล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะมีโชคมีลาภเลขมงคลกับตัวท่านเกี่ยวกับเรื่องกับเลขสองเลขสามนะครับเลขสองกับสามถ้าโชคลาภเกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นเลขมงคลกับชีวิตก็คือเลขคู่ตัวนี้นะครับเลขคู่ปัตตนิมรณะสุภกัมมะ ปัตตนิมรณะสุภะเลขสุภะนะครับตนุกุณภะสัจจะปุตุบุตตะนะครับ เลขมงคลดาวเจ้าเรือนดาวเจ้าเรือนของ ดาวเจ้าเรือนของราศีกุมคือดาวราหูเกาะกุมก็เลขหกนี่ครับฉะนั้นเลขมงคลกับชีวิตของท่านน่าจะเป็นเลขหกแปดแปดหกนะครับตัวหนึ่งที่ควร เสี่ยงโชคไว้นะครับเสี่ยงโชคไว้นะครับในงวดวันที่สิบหกเท่านั้นนะครับ ในงวดวันที่สิบหกนะครับเอาเลขสองกับเลขสามเลขสองกับเลขสามจะโคจรมาอยู่ในตำแหน่งของราศีกุมในวันที่สิบหกครับฉะนั้นมีโชคลาภนะครับโชคลาภ การเงินการทองเล็กๆน้อยๆนะครับในช่วงเดือนกุมพฤษภาคมนะครับพฤษภาคมก็ควรเสี่ยงไว้นะครับนี่เป็นเลขมงคลกับชีวิตของท่านนะครับท่านที่เกิดในราศีกุมครับ นี่ก็คือเหตุผลวิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านสมาชิกดูเพราะว่าดาวโชคลาภลาภลอยในช่วงดาวหนักลาภลอยใหญ่ๆไม่มีครับเอาเล็กๆน้อยๆพอเป็น ให้ตนเองได้ประคับประคองอยู่ได้นะครับ มาดูทักษะวันเกิดประกอบนะครับทักษะวันเกิดประกอบในดวงชะตาชีวิตสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมครับทักษะวันเกิดไล่ตั้งแต่วันท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ราศีกุมครับอาทิตย์เป็นบริวารบริวารก็ถือว่าส่งผลดีนะครับบริวารไม่เสียครับบริวารอายุเดชดาวเดชดีครับดาวเดชดาวอังคารดีนะครับดาวอังคารดีอยู่นะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมดาวเดชดีไม่มีปัญหาเรื่องตกงานตกการนะครับอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นแต่เหน็ดเหนื่อยมากขึ้นนะครับวันอายุเดชสีดาวสีก็ส่งผลดีวันอายุเดชสีมูละอุสาหะมูละอุสาหะมูละอุสาหะในที่นี้อาจมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายหน้าที่การงานนะครับโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานดาวมูละก็ดีดาวเสาร์นี่เป็นดาวมูละดาวอุสาหะคือดาวพฤหัสนะพฤหัสเป็นอุสาหะตกวินาศ มีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การใหม่งานงานใหม่หรือว่าอาจจะเดินทาง ไปตำแหน่งประกอบอาชีพการงานในธุระหน้าที่ใหม่นะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับวันอายุวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีมนตรีก็ส่งผลดีกาลีดาวศุกร์เป็นกาลีการเงินการทองสภาพคล่องในช่วงนี้ ดาวกาลิกีดาวการเงินเป็นดาวกาลิกีถือว่าหายนะนะครับเนี่ยมีความเหนื่อยมีความเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมสำหรับท่านที่เกิดราศี กุมวันอาทิตย์นะครับวันต่อไปครับราศีกุมวันต่อไปคือวันจันทร์นะครับวันจันทร์บริวารจันทร์เป็นบริวารส่งผลดีครับบริวารอายุเดชนะครับบริวารอายุเดชท่านที่เกิดในวันจันทร์บริวารทับลัคนาเกิดนะครับบริวารเล็งลัคนาเกิดและทับลัคนาเกิดในช่วงวันที่หนึ่ง สองและวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับทับลัคนาเกิดถือว่ามีโชคลาภนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ได้โชคได้ลาภได้ข้าวได้ของสิ่งของต้องพึงพอใจนะครับในช่วงเดือน พฤษภาคมเล็กน้อยครับวันอายุเดชสีดาวสีวินาศนะครับดาวสีวินาศบริวารอายุเดชสีมูละ ดาวสีวินาศมูละอุสาหะมูละนะครับมูละก็ดาวพฤหัสนี่เป็นดาววินาศอยู่ฉะนั้นมีการขยับขยายโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยหน้าที่การงานนะครับอาจจะส่งผลดีในบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ราบรื่นในบางสิ่งบางอย่างในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับดาวสีเสียดาวมูละเสียมีการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยโยกย้ายหน้าที่การงานนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมครับท่านที่เกิดวันจันทร์ครับวันอายุเดชศรีมูละอุสาหะอุสาหะมนตรีกาลีนะครับมนตรีในที่นี้ดาวมนตรีอุตสาหะมนตรีจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานการเงินการทองในช่วงนี้ถือว่ายังดีอยู่นะครับเป็นตรงข้าม ให้ความช่วยเหลือหน้าที่การงานเรื่องการเงินการทองสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับยังไม่ติดขัดฝืดเท่าวัน อาทิตย์นะครับหรือว่าราบรื่นกว่านะครับ วันต่อไปครับคือวันอังคารครับวันอังคารเป็นบริวาร บริวารถือว่าส่งผลดีครับวานอายุ เดชสีวานอายุเดชสีดาวเดชเสียดาวสีเสียหนักนะครับวันอังคารท่านที่เกิดในวันอังคารถือว่าไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรนะครับนะวันอายุเดชสีเสียสี ดาวเดชดาวเดชดาวอำนาจวาสนาเป็นดาววินาศนะครับไม่ค่อยดีครับดาวสีดาวสีส่งความส่งเสริมความสำเร็จก็หายวินาศนะครับไม่ราบรื่น ไม่ส่งเสริมความสำเร็จในชีวิตนะครับ วันอายุเดชสีมูลอุตสาหะมนตรีกาลี กาลีดาวจันทร์เป็นกาลกินีทับลัคนาเกิดในช่วงวันที่หนึ่งที่สองที่สามพฤษภาและวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับพฤษภาดาวกาลกินีถือว่า ช่วงนั้นท่านอาจจะเวียนหาติดขัดอ่าหรือว่าไม่ราบรื่นกับวงจรชีวิตของท่านเหน็ดเหนื่อยนะครับดาวเดชสีเนี่ยดาวสีเสียเนี่ยก็คือระวังถูกคนใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องนะครับระวังเป็นหาเรื่องเพศตรงข้ามเข้ามาพัวพันด้วยนะครับ เพศตรงข้ามเข้ามาพัวพันท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวของท่านในช่วงเดือนพฤษภาคมสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับวันต่อไปครับพุธกลางวันครับบริวารบริวารนะครับพุธกลางวันบริวารอายุเดชนะครับบริวารพุธกลางวัน คนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับบริวารดีครับแต่อายุสุขภาพไม่ดีครับสุขภาพเป็นวินาศวานอายุเดชสีมูลอุตสาหะมนตรีกาลีท่านที่เกิดพุธกลางวันก็ไม่ราบรื่นเลยครับระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะครับวันพุธกลางวันบริวารอายุดาวอายุเป็นวินาศดาวกาลีดาวอังคารเป็นกาลีทับลัคนาเกิดระวังอุบัติเหตุเรื่องของมีคมบาดนะครับเรื่องของมีคมบาดระวังเครื่องอ่าเรื่องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องทุ่นแรงอุบัติเหตุระวังปัญหาเรื่องขับรถยวดยานพาหนะเดินทางไปไหนมาไหนช่วงเดือนพฤษภาคมท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนี่ต้องระวังนะครับ ต้องระวังให้มากนะครับวิธีการแก้ไขของท่านก็ สำคัญที่สุดตั้งอยู่ในความไม่ประมาทมีสติตลอดเวลาก็ไม่เกิดปัญหาห้ามดื่ม การที่ท่านบางคนบางท่านนั้นสมาชิกบางคนบางท่านนั้นชอบการเที่ยวการดื่มการกินในช่วง เดือนพฤษภาคมงดละนะครับท่านจะไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับราศีกุมครับดาวอายุวินาศดาวอายุเสียนะครับดาวยุวินาศเสียนะครับดาวกาลีดาวอังคารเป็นดาวกาลีกินีทับลัคนาเกิดไม่สู้จะดีเท่าที่ควรนะครับควรไป ปิดทองไหว้พระปล่อยนกปล่อยปลาให้ผ่านพ้นมรสุมไปได้นะครับสำคัญที่สุดตั้งอยู่ในความไม่ประมาทมีสติอยู่ตลอดเวลาท่านจะผ่านพ้นมรสุมชีวิตไปได้นะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับ วันต่อไปครับคือวันเสาร์ครับบริวารอายุ บริวารอายุเดชศรีมุลสหมนตรีกาลีคนที่เกิดในวันเสาร์ก็เช่นเดียวครับเสาร์เป็นบริวารบริวารเป็นวินาศอายุสุขภาพเสื่อมนะครับ วันเสาร์บริวารวินาศสุขภาพเสื่อมไม่สู้จะดีครับในวันเสาร์นะครับอีกวันหนึ่งครับระวังนะครับวันหาเรื่องอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับเช่นเดียวกับวันอังคารครับลักษณะเช่นเดียวกับในวันอังคารท่านที่เกิดในวันอังคารก็เช่นเดียวกันคนที่เกิดวันเสาร์ก็เช่นเดียวกันอารมณ์วิปริตอารมณ์ร้อนวูบวามนะครับช่วงเดือนพฤษภาคมคนที่เกิดในวันเสาร์นี่ ถ้าเป็นนักดื่มนักกินนักเที่ยวก็มีปัญหาทันทีนะครับปัญหาเรื่องขัดแย้งนะครับปัญหาเรื่อง ใจร้อนสภาวะของท่านใจร้อนสุขภาพไม่ดีครับช่วงนี้นะครับระวังโรคภัยไข้เจ็บที่มันเป็นอยู่ระบาดนะครับ ท่านจะมีสุขภาพเสื่อมนะครับท่านที่เกิดวันเสาร์วันเสาร์สำหรับ ราศีกุมนะครับวันต่อไปครับคือวันพฤหัสครับวันพฤหัสบริวารอายุเดชศรีมุลอุสาหะมนตรีกาลีคนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ยบริวารเป็นวินาศแค่นั้นนะครับบริวารเป็นวินาศเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเล็กๆน้อยๆครับไม่มีปัญหาอะไรมากมายครับสำหรับวันพฤหัสดวงอย่างอื่นก็ดีแล้วครับวันต่อไปครับคือวันพุธกลางคืนครับพุธกลางคืนวันราหูบริวารอายุเดชศรีมุลอุสาหะมนตรีกาลีวันพุธกลางคืนในช่วงนี้วันอายุเดชศรีมูลอุสาหะมนตรีพุธกลางคืนก็ถือว่าส่งผลพอประมาณดีพอประมาณนะครับช่วงดาวดวงอื่นไม่ส่งผลเต็มที่ครับวันอายุเดชศรีมูลอุสาหะมนตรีดาวมนตรีคนประทำคำจุนก็ถือว่าดาวดาวมนตรีนี่เป็นดาววินาศฉะนั้นเหน็ดเหนื่อยนะครับเหน็ดเหนื่อยอยู่แต่ว่าประสบความสำเร็จใน ช่วง พฤษภาคมอยู่นะครับไม่มีปัญหาอะไรครับว่าประคับประคองชีวิตวงจรชีวิตไปได้นะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับวันต่อไปครับคือวันศุกร์ครับวันศุกร์วันอายุเดชศรีมูลอุสาหะมนตรีอุตสาหะมนตรีกาลีคนที่เกิดในวันศุกร์วันศุกร์วันอายุเดชศรีดาวศรีทับลัคนาเกิดวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีดาวศรี <coughs> ดาว วันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะหน้าที่การงานหน้าที่การงานไม่ดีแต่ดาวศรีดาวศรีทับลัคนาเกิดมีโชคมีลาภครับโชคลาภเกิดเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับดาวศรีท่านที่เกิดในวันศุกร์ ในวันศุกร์แต่เป็นทุกขลาภนะครับ เป็นทุกขลาภได้มาก็หมดไปครับอ่าท่านที่เกิดวันศุกร์ควรที่จะเลขมงคลกับตัวท่านก็คือเลขหกแปดแปดหกครับท่านที่เกิดวันศุกร์เลขประจำวันนะครับ เลขประจำวันแต่ดาวดาวดาวราหูนี่เป็นดาวกาลกินีไม่ราบรื่นไม่ยั่งยืนนะครับได้เงินการเงินการทองได้มาโชคลาภลาภลอยได้มาก็อาจจะไม่เหลือนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับมีโชคมีลาภแน่นอนนะครับวันดาวสีดาวอังคารนี่ทับลัคนาเกิดครับวันอายุเดชสีดาวสีทับลัคนาเกิดส่งผลให้ท่าน ได้โชคได้ลาภในช่วงวันที่สิบหกนะครับสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเลขมงคลเสี่ยงโชคกับดวงชะตาชีวิตของท่านก็คือเลขประจำวันเกิดเกิดวันศุกร์นะครับดาวเลขศุกร์ก็คือเลขหกนะครับเลขคู่ก็คือเลขแปดครับควรซื้อเลขหกแปดแปดหกไว้นะครับถ้าสลากกินแบ่งรัฐบาลออกในวันที่สิบหกครับท่านจะเป็นคนที่มีโชคมีลาภท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับนี่คือทั้งแปดวันนะครับดวงชะตาชีวิตสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมทั้งแปดวันผมวิเคราะห์วิจารณ์เพื่อเป็นทัศนะให้กับสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางจะได้ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทในชับในช่วงโควิด สิบเก้า ยังไม่ผ่านพ้นไปขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคน รักษาสุขภาพตนเองด้วยนะครับปฏิบัติตามคำสั่งที่รัฐบาลได้ประกาศให้ ท่านได้รักษาระวังตนเองยังไงครับถ้าท่าน ไม่รักษาก็ปัญหาก็เกิดขึ้นนะครับทุกคนทุกท่านรวมใจพร้อมใจกันให้โรคภัยโรคระบาดที่มันเกิดขึ้นอยู่ในทั่วโลกในขณะนี้นะครับใน สภาวะของคนไทยเราก็กำลังจะดีขึ้นนะครับกำลังจะดีขึ้นแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับการประกอบอาชีพการงานบางสิ่งบางอย่างการพบปะสมาคมกับคนหมู่มากก็เป็นที่ต้องระวังนะครับก็เป็นที่ระวังนะครับก็การเข้าไปคุกคีในกลุ่มคนมากๆอาจจะมีการเสี่ยงติดโรคภัยไข้เจ็บทุกคนทุกท่านสมาชิกก็ ปฏิบัติตามรัฐบาลได้ประกาศไว้ท่านจะได้ผ่านพ้นมรสุมชีวิตโรคจะไม่ติดต่อโรคเป็นโรคติดต่อ สุขภาพจะได้แข็งแรงผ่านพ้นตรงนี้ไป การประกอบอาชีพการงานก็จะมีแต่ความเจริญความรุ่งเรืองความราบรื่นความสุขสมหวังนะครับนี่ผมก็วิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทางทัศนะสมาชิก ที่เกิดในราศีกุมได้มีข้อมูลเป็นแนวทางครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมมาตามดวงชอบแนวทางการวิเคราะห์การวิจารณ์ที่ผมได้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านสมาชิกได้ดูข้อมูลเป็นแนวทางดวงชะตาชีวิตก็ฝากเลยครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงชะตาให้ท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงประกอบอาชีพการงานใดให้มีความเจริญความเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองเฮงทุกคนนะครับพบกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ